สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง VP ประจำวันที่ 1 ในค่ำคืนวันที่ 31 นะครับบอลเต็งบินแรกนะครับเป็นเคปราวิกนะครับเปิดบ้านแพ้ฮานับยอดู2-3 ทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับให้สูงในเลท3ลูกผลสรุปนะครับบินนี้น้ำล้นๆกินเต็มครับและคู่ที่2นะครับเป็นดินาโมบูคาเรสต์นะครับเปิดบ้านแพ้เซฟซี่นะครับ0-3 คู่นี้ตอนวิเคราะห์หน้าช่องผมก็ให้นะครับต่อเซฟซี่ครึ่งลูกผลสรุปบินนี้น้ำล้นๆกินเต็มไปอีกบินครับส่วนสเต็ป3ของเราวันนี้ไม่แตกนะครับก็เลือกผิดไปคู่หนึ่งนะครับคู่แรกสูง3ลูกเคปราวิกกับฮานับยอดูนะครับคู่นี้จบ5ลูกกินเต็มคู่ที่2เลือกเสมอ KR เรยวิกกับวารูเรยวิกนะครับผลสรุปนะครับวารูชนะไป 4-0 นะครับก็น่าเสียดายไปครับและคู่ที่3นะครับสูง2ลูกครึ่งกับ3อานาเซอร์นะครับคู่นี้จบ5ลูกกินเต็มครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มเมื่อคืนด้วยนะครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้วันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 วันนี้ก็ 4 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมฟุตบอลวันพุธนี้นะครับมีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลงเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยนะครับก็หยิบยกมา 3 คู่นะครับและอีก 1 คู่นะครับไปดูบิ๊กแมตช์ในรอบอุ่นเครื่องที่สิงคโปร์กันครับคู่แรกลิเวอร์พูลนะครับพบกับไบเยิร์นมิวนิกคู่ที่2นะครับโมเปิดบ้านพบเฮลซิงกิคู่ที่3โคเปนเฮเกนนะครับเปิดบ้านพบเบดาบริกและคู่ที่4นะครับฮาเกนเปิดบ้านพบกับ KI คลาสวิกไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกฟุตบอลกระชับมิตรที่สิงคโปร์นะครับจะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพบกับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่นี้นะครับเตะกันที่สนามเดอะเนชั่นแนลสเตเดียมที่สิงคโปร์ในเวลา 6:30 น.ตามเวลาบ้านเราครับลิเวอร์พูลนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่5นะครับลงเล่น38นัดชนะ19เสมอ10แพ้9เก็บได้67แต้มเข้าอยู่ที่ 50% ส่วนไบเยิร์นมิวนิกนะครับทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่1เป็นจ่าฝูงนะครับลงเล่น34นัดชนะ21เสมอ8แพ้5เก็บได้71แต้มเข้าอยู่ที่ 61.8% เกมในบ้านลิเวอร์พูลเล่นไป19นัดครับชนะ13เสมอ5แพ้1เข้าอยู่ที่ 68.4% ส่วนไบเยิร์นนะครับเล่นเกมเยือนไป17นัดชนะ10เสมอ3แพ้4เข้าอยู่ที่ 48% สถิติ Head to Head คู่นี้นะครับเจอกันมา 3 ครั้งในปี 2017 กับ 2019 นะครับ 2017 เป็นศึกฟุตบอลถ้วยออดี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล0-3 และ 2019 เป็นศึก UCL นะครับเกมแรกลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเสมอบาเยิร์น0-0 และนัดล่าสุดลิเวอร์พูลสามารถบุกเอาชนะได้ 1-3 อัตราการทำเงินนะครับลิเวอร์พูลกินตังบาเยิร์นไปได้ 2 ครั้ง และสถิติคู่นี้ที่เจอกันมา 3 ครั้งนะครับจบสกอร์สูงไป 1 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการของลิเวอร์พูลครับจัดว่าแจ่มครับโดยชนะ 7 เสมอ 3 ไม่เคยแพ้ใครเข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 6 ฤดูกาลนี้นะครับอุ่นเครื่องไปแล้ว 3 ครั้งนะครับเกมแรกนะครับบุกเอาชนะคาร์ลสรูนะครับ2-4 เกมที่ 2 บุกเสมอกรอยเทอร์เฟิร์กนะครับ4-4 และนัดล่าสุดนะครับเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้4-0 ส่วนไบเยิร์นมิวนิกนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมฤดูกาลถือว่ายังลุ่มๆดอนๆครับโดยชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 เข้าวินไป 1 จบเกมสูงไป 3 ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 2 นัดนะครับเกมแรกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ1-2 และเกมล่าสุดนะครับบุกชนะคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ0-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลยิง 28 เสีย 15 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยได้ 2.8 ลูกต่อเกม ส่วนไบเยิร์นนะครับยิง 18 เสีย 12 ผลต่างบวก 6 เฉลี่ยได้ 1.8 ลูกต่อเกม ด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะครับลิเวอร์พูลที่ยังเจ็บอยู่ก็มีสเตฟานไบเซติส เตียโกคันทาร่า และคอเนอร์เบรดลีย์นะครับส่วนไบเยิร์นนะครับเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานโทมัสมูลเลอร์ ราฟาเอลเกเรโร มานูเอลนอยเออร์ และเอริกชิโปโมติงครับด้านของระบบการเล่นนั้นคาดการณ์นะครับลิเวอร์พูลน่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดย3ประสานแดนกลางนะครับจะใช้เคอร์ติสโจน บ๊อบบี้คลาร์ก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ส่วน3ประสานแดนหน้านะครับมีดิโก้โจตา ดาวินนูเยส และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับส่วนบาเยิร์นนะครับคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยใช้โจชัวคิมิสนะครับกับคอนราดไลเมอร์ปักหลักคุมเชิงแดนกลาง และใช้แมททิสโทรนะครับเลรอยซาเน่และแซสกาบี้นะครับคอยลาดตะข่ายในเกมนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกเสมอราคา 2 ให้บาเยิร์นต่อปอโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับลิเวอร์พูลชนะจ่ายอยู่ที่ 0.93 บาเยิร์นชนะจ่ายอยู่ที่ 0.92 ส่วนสูงตามโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครึ่งคูณ4ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกลิเวอร์พูลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.37 บาเยิร์นชนะจ่ายอยู่ที่ 2.36 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.67 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับลิเวอร์พูลถ้ารองในเรทปอนะครับเจอ 5 นัดล่าสุดผ่านได้ 4 ครั้ง ส่วนบาเยิร์นนะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อปอนะครับ5นัดล่าสุดผ่านได้ทุกครั้งเลยครับสูงในเรท3ลูกครึ่งนะครับลิเวอร์พูลเจอราคานี้ 5 นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนบาเยิร์นนะครับสูง 3 ลูกครึ่งเจอ 5 นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งครับเกมรุกของลิเวอร์พูลเครื่องติดตั้งแต่ปรีซีซั่นเลยครับเพราะยิงไปถึง 12 ลูกจาก 3 เกมแรก แต่แนวรับก็รั่วเหมือนกันครับเพราะเสียไปถึง 6 ประตู ขณะที่บาเยิร์นนะครับเพิ่งลงเล่นอุ่นเครื่องไป 2 นัด ซึ่งก็แพ้ 1 ชนะ 1 ล่าสุดก็ชนะคาวาซากิฟอนตาเร่แค่ 1-0 แสดงว่ายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับอีกทั้งมีตัวหลักเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับและต้องส่งดาวรุ่งลงเล่นไม่น้อยครับประกอบกับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่มักเสร็จหงแดงกับสถิติเสือใต้พ่ายไปถึง 3 ใน 4 ครั้งที่พบกันยืนยันได้นะครับดังนั้นภาพรวมทีมจากอังกฤษนะครับข่มอยู่พอตัว ราคาเสมอนะครับอยู่ลิเวอร์พูลน่าจะไม่เจ็บตัวครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอเลือกไปที่ลิเวอร์พูลในเรทเสมอครับฟันธงลิเวอร์พูลชนะบาเยิร์นมิวนิก3-1 จัดไปครับ คู่ที่ 2 ไปดูกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างโมจากนอร์เวย์นะครับเปิดสนามอาร์เคอร์สตาดิโอนครับพบกับทางด้านเฮลซิงกิจากฟินแลนด์ครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเรานะครับเจ้าบ้านโมทีมจากนอร์เวย์ดิวิชั่นนะครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 17 นัดครับชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 5 เก็บได้ 32 แต้มเข้าอยู่ที่ 58.8% ส่วนเฮลซิงกินะครับทีมจากฟินแลนด์ดิวิชั่นอันดับตารางคะแนนตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ลงเล่น 18 นัดครับชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 2 เก็บได้ 34 แต้มเข้าอยู่ที่ 50% เกมในบ้านโมเล่นไป 8 นัดครับชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 เข้าอยู่ที่ 75% ส่วนเฮลซิงกิครับเล่นเกมเยือนไป 9 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 1 เข้าอยู่ที่ 33.3% คู่นี้เป็นการเจอกันในเลกที่2นะครับเลกแรกเป็นเฮลซิงกิครับเปิดบ้านนำไปก่อน 1-0 และเกมล่าสุดในบ้านโมนะครับเจอกันในรอบอุ่นเครื่องปี 2015 นะครับเป็นโมนะครับเปิดบ้านชนะเฮลซิงกิ 1-0 อัตราการทำเงินแบ่งกันไปคนละ 1 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน 2 ครั้งจบสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการของโมจัดว่าแจ่มครับโดยชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกชนะสตาร์เบก 0-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะชาร์บล็อก 5-1 เปิดบ้านชนะบราน 2-0 และเปิดบ้านชนะสตอมกอสเซตนะครับ 3-0 ส่วนเฮลซิงกินะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการจัดวัดดูดีเลยนะครับโดยชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดบุกชนะซานาโจเอ็น 1-2 และก่อนหน้านั้นเกมเยือนนะครับบุกแพ้ลัน FC นะครับ 2-1 บุกเสมอฮอนก้าเอสพู 1-1 และบุกเสมอฮาก้า 1-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับโมยิง 21 เสีย 6 ผลต่างบวก 15 เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกมส่วนเฮลซิงกิครับยิง 11 เสีย 7 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยได้ 1.1 ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โมนะครับต่อ 1 ลูกครึ่งกับ2ราคา 2 อยู่ที่ 1 ลูกครึ่งโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับโมชนะจ่ายอยู่ที่ 0.90 เฮลซิงกิชนะจ่ายอยู่ที่ 0.91 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนะราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งกับ3ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครับส่วนนั้นราคา1คูณ2วันนี้นะครับโมชนะจ่ายอยู่ที่ 1.2 เท่าเฮลซิงกิชนะจ่ายอยู่ที่ 9.75 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 5.64 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโมถ้าต่อ 1 ลูกครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนเฮลซิงกินะครับถ้าเป็นฝ่ายรอง 1 ลูกครึ่งนะครับเจอ 3 ครั้งผ่านได้ 1 ครั้งสูงในเรท2ลูกครึ่งกับ3นะครับโมเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนเฮลซิงกินะครับ2ลูกครึ่งกับ3เจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้งครับคู่นี้เจอกันในเลกแรกเป็นโมนะครับบุกเสียท่าแบบเล็กๆ0-1 วันนี้จึงต้องชนะสถานเดียวครับแต่มองภาพรวมดูแล้วไว้ใจได้ครับโดยฟาดชัยไปถึง 7 จาก 9 เกมหลังและเข้าวินในรังต่อเนื่องมา 8 แมตช์กดไป 25 เมตรเสียไป 2 ลูกนะครับส่วนเฮลซิงกิก็อยู่ในโมเมนตัมยอดเยี่ยมเช่นกันครับเมื่อชนะติดต่อกันมา 3 นัดและแพ้ไปเพียงแค่หนเดียวในรอบ 14 เกมชนะไปถึง 6 นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผลงานนอกบ้านในรายการนี้ย่ำแย่ครับโดยเก็บชัยไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวในรอบ 8 นัดแพ้ไปถึง 3 นะครับทว่าด้วยผลงานเล็กแรกที่เป็นใจครับส่งผลให้ตัวแทนจากฟินแลนด์เล่นเกมรับได้อย่างเต็มตัว บวกกับชั่วโมงนี้นะครับผลงานกำลังมาเชื่อว่าน่าจะบดกับโมได้สนุกแน่นอนครับราคาเปิดมาถึง1ลูกครึ่งควบ2นะครับวัดจากภาพรวมต้องบอกว่าแพงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับรองไปที่ SJK Helsinki นะครับ1ลูกครึ่งควบ2ครับฟันธงโมชนะ SJK Helsinki 1-0 จัดไปครับคู่ที่3ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กนะครับเปิดสนามปาเคนนะครับพบกับทางด้านเบรดาบิกจากไอร์แลนด์ครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 1:00 นตามเวลาบ้านเรานะครับโคเปนเฮเกนนะครับทีมจากเดนมาร์กซูเปอร์ลีกอันดับตารางคะแนนตอนนี้อยู่อันดับที่3ลงเล่นไป2นัดครับก็ชนะมาทั้ง2นัดนะครับเก็บได้6แต้มเข้าอยู่ที่ 100% ส่วนเบรดาบิกนะครับทีมจากไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้อยู่อันดับที่3ลงเล่น17นัดครับชนะ10เสมอ4แพ้3เก็บได้3-4แต้มเข้าอยู่ที่ 58.8% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับโคเปนเฮเกนยังไม่เคยเล่นเลยนะครับเข้าอยู่ที่ 0% ส่วนเบรดาบิกนะครับเล่นเกมเยือนไป9นัดชนะ5เสมอ2แพ้2เข้าอยู่ที่ 55.6% คู่นี้เจอกันในเลกแรกเป็นเบรดาบิกนะครับเปิดบ้านแพ้ไปก่อน0-2และเลกที่2วันนี้นะครับมาเจอในบ้านโคเปนเฮเกนนะครับต้องบอกว่าเหนื่อยแน่นอนสำหรับเบรดาบิกนะครับสถิติ Head to Head คู่นี้นะครับเจอกันมา3ครั้งนะครับในปี 2014 2012 และ 2013 ก็เป็นโคเปนเฮเกนนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเอาชนะไปทั้ง3ครั้งเบรดาบลิกไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับอัตราการทำเงินนะครับโคเปนเฮเกนกินตังเบรดาบลิกไปได้ทั้ง3ครั้งและคู่นี้สูงแรกนะครับมาทุกนัดครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมตัวการของโคเปนเฮเกนนะครับจัดว่าแจ่มครับโดยชนะ8เสมอ1แพ้1เข้าวินไป6จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดบุกชนะเวจิล2-3ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะชาเก้2-0เปิดบ้านชนะซีเคบอก2-1และเปิดบ้านเสมอกับแลนเดอร์นะครับ1-1ส่วนเบรดาบลิกนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมตัวการต้องบอกว่าช่วงหลังเริ่มแผ่วนะครับโดยชนะ7เสมอ2แพ้1เข้าวินไป6จบเกมสูงไป6เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเซนจานับกาดาเบ้นะครับ1-1ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะเฟรมเลยาวิก0-1บุกชนะแชมร็อกโรเวอร์0-1และบุกเสมอ KA อาคูเรลี่นะครับ2-2ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดนะครับโคเปนเฮเกนยิง21เสีย12ผลต่างบวก9เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกมส่วนเบรดาบลิกนะครับยิง27เสีย9ผลต่างบวก18เฉลี่ยได้ 2.7 ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โคเปนเฮเกนนะครับต่อ1ลูกครึ่งราคา2 1ลูกครึ่งครบ2โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับโคเปนเฮเกนชนะจ่ายอยู่ที่ 0.83 เบรดาบลิกชนะจ่ายอยู่ที่ 0.98 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่3ลูกราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครบ3ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โคเปนเฮเกนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.25 เบรดาบลิกชนะจ่ายอยู่ที่ 7.68 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 5.16 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโคเปนเฮเกนถ้าต่อ1ลูกครึ่งครบ2นะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งส่วนเบรดาบลิกนะครับถ้ารอง1ลูกครึ่งครบ2นะครับเจอ2ครั้งผ่านได้1ครั้งสูงในเลท3ลูกโคเปนเฮเกนเจอราคานี้5นัดล่าสุดนะครับไม่เคยผ่านได้ครับส่วนเบรดาบลิกนะครับเจอ3ลูก5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งครับเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นโคเปนเฮเกนดูมีภาษีมากกว่าอยู่พอสมควรครับแม้จะสามารถตุนสกอร์มาได้ก่อน2-0ในเลกแรกมาแล้วก็จริงครับแต่การได้ลงบูในรังเหย้าของตัวเองต่อหน้าแฟนๆที่เข้ามาเชียร์นะครับคงไม่เล่นเซฟไม่เล่นกักเหมือนกลัวเหนื่อยแน่นอนครับยิ่งเป็นการเผชิญหน้ากับคู่แข่งในโซนหนาวเหน็บใกล้เคียงกันก็ต้องเอาจริงครับอย่าลืมนะครับว่าเกมรุกของพวกเขาช่วงหลังนี้พร้อมพังประตูไม่พักครับด้วยการซัดไปแล้ว7ลูกตลอด3เกมท้ายทุกรายการ ส่วนทางกับทีมเยือนเบดาบริกนะครับที่ความมั่นใจลดลงหลังไร้ชัยรวด2นัดท้ายทุกเวทีและไม่สามารถรักษา clean sheet ได้เลยสักครั้งครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจไปต่ออีกครั้งครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับต่อไปที่โคเปเฮเกนนะครับ1ลูกครึ่งครับฟันธงโคเปเฮเกนชนะเบดาบริก3-1จัดไปครับ และคู่ที่4คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับจะเป็นการพบกันระหว่างฮักเคนจากสวีเดนนะครับเปิดสนามบราวิดาอารีนานะครับพบกับทางด้าน KI คลาสวิกจากหมู่เกาะแฟโรครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเรานะครับฮักเคนนะครับทีมจากสวีเดนนอร์สเวนคานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้อยู่อันดับที่2ลงเล่นไป18นัดครับชนะ12เสมอ2แพ้4เก็บได้38แต้มเข้าอยู่ที่ 66.7% ส่วนคลาสวิกนะครับทีมจากหมู่เกาะแฟโรดิวิชั่นนะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่อันดับที่1ลงเล่นไป16นัดครับก็ชนะทั้ง16เกมรวดนะครับเข้าอยู่ที่ 100% เกมในบ้านฮักเคนเล่นไป9นัดครับชนะ8เสมอ0แพ้1เข้าอยู่ที่ 88.9% ส่วนคลักสวิกนะครับเล่นเกมเยือน8นัดชนะ8เกมรวดนะครับเข้าอยู่ที่ 100% คู่นี้เป็นการเตะกันในเลกที่2นะครับเลกแรกเจอกันที่บ้านคลักสวิกนะครับทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันมา0-0และสถิติคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับมาเจอกันในรายการนี้เป็นรายการแรกครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการของฮักเคนถือว่าดีอยู่นะครับโดยชนะ6เสมอ2แพ้2เข้าวินไป5จบเกมสูงไป6เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอฟบอกนะครับ3-1และก่อนหน้านั้นเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านชนะบรอมาปอสคาน่า4-2เปิดบ้านชนะเดอะนิวเซน3-1และเปิดบ้านแพ้เยอะก็ได้นะครับ0-1ส่วนคลักสวิกนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการถือว่ามาดีเลยนะครับโดยชนะ8เสมอ2แพ้0เข้าวินไป6จบเกมสูงไป3เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฮักเคน0-0ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกชนะเฟเรนวารอซีนะครับ0-3บุกชนะทอฟตี้ B68 นะครับ1-2และบุกชนะฟักดัฟจอเดอร์นะครับ1-7ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดครับฮักเคนยิง19เสีย9ผลต่างบวก10เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกมส่วนคลักสวิกนะครับยิง22เสีย4ผลต่างบวก18เฉลี่ยได้ 2.2 ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ฮักเคนต่อ1ลูกครึ่งราคา2ลูกควบครึ่งโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับฮักเคนชนะจ่ายอยู่ที่ 0.87 คลักสวิกชนะจ่ายอยู่ที่ 0.94 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่3ลูกราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครบ3ครับส่วนด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกฮักเคนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.27 คลักสวิกชนะจ่ายอยู่ที่ 7.41 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 5.18 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับฮักเคนถ้าต่อ1ลูกครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งส่วนคลักสวิกนะครับถ้าเป็นฝ่ายรอง1ลูกครึ่งนะครับเจอ1ครั้งแล้วก็ผ่านไปได้สูงในเรท3ลูกนะครับฮักเคนเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งส่วนคลักสวิกนะครับสูง3ลูกเจอ4ครั้งผ่านได้1ครั้งครับเกมแรกที่ดวลกันนะครับจบเจ้า0-0ที่บ้านของคลักสวิกนะครับโดยในเลกที่2วันนี้นะครับพวกเขาต้องมาดวลกันที่สวีเดนบ้านของฮักเคนบอกเลยว่าสู้กันสนุกสูสีอีกแน่นอนครับเท่ากับว่าเกมนี้นะครับโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับทุกทีมนะครับแต่วันนี้ฮักเคนจะได้เปรียบก่อนหน่อยตรงที่ได้เล่นในถิ่นที่คุ้นเคยแน่นอนว่าชื่อชั้นและประสบการณ์ในรายการนี้มีมากกว่าครับแต่ในด้านกลับกันนะครับคลักสวิกชั่วโมงนี้ผลงานดีมากๆครับโดยเฉพาะเกมรับที่แข็งแกร่งและแพ้ยากมากครับ เรื่องมาตรฐานของทีมก็ไม่ได้ต่างกันนะครับมองว่าวันนี้สู้ได้ครับถึงแพ้ก็ไม่น่าเกินเรทราคาที่เปิดมาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับรองไปที่คลาสวิกนะครับ1ลูกครึ่งครับฟันธงฮาเคนชนะคลาสวิก1-0 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับเลือกเสมอลิเวอร์พูลคู่ที่2รองเฮลซิงกิ 1.75 คู่ที่3ต่อโคเปเกนนะครับ1ลูกครึ่งและคู่ที่4นะครับรองคลาสวิก1ลูกครึ่งและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ